รายงานการติดเชื้อประจำวันกันก่อนนะคะ วันนี้ติดเชื้อรายใหม่คุณผู้ชมตัวเลขสูงหน่อยก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปด รายนะคะ แต่ว่าหายป่วยเนี่ยก็ตัวเลขไล่เลี่ยกันค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบหก รายนะคะ ตัวเลขของผู้เสียชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ส่วน สิบ จังหวัดที่คุณสำราญรายงานไปว่ากรุงเทพเนี่ยเรายังอยู่อันดับหนึ่งก็คือ สามพันห้าร้อยหกสิบสอง ราย ขอนแก่นอยู่ในอันดับสอง เก้าร้อยยี่สิบสาม ตามมาด้วยชลบุรี สมุทรปราการ ศรีสะเกษ สมุทรสาคร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครศรีธรรมราช นนทบุรี และนครปฐมเนี่ยตัวเลขเดียวกันก็เลยอยู่ในอันดับ อยู่ในอันดับสิบด้วยกันนะคะ นนทบุรีกับนครปฐม คือติดเชื้ออยู่ที่
อ่า
ห้าร้อยสี่ รายค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็เดินหน้า <coughs> ไปสู่สถานการณ์ที่เรียกว่าจะให้โควิด สิบเก้า
ค่ะ
เป็นโรคประจำถิ่นใช่ไหมคุณแอน
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณหมอทวีสินแถลงนอกจากกลางตัวเลขให้ดูแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็บอกตอนหนึ่งบอกว่าการที่เราจะประกาศให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นได้สถานการณ์ของประเทศจะต้องสอดคล้องกัน
อืม
แต่ปัจจุบันประเทศไทยยังมีสถานการณ์ที่หลากหลายแบ่งได้เป็นสามกลุ่ม
ค่ะ
อยากรู้ไหมอ่า
อยากรู้ อยากรู้
จังหวัดที่สถานการณ์ยังเป็นขาขึ้นมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด จังหวัด
อันนี้คือขาขึ้น
ใช่สถานการณ์ทรงตัว
อ่า
สี่สิบสี่ จังหวัด
ค่ะ
และสถานการณ์ที่เป็นขาลงแล้วนี่ สิบสอง จังหวัด
อันนี้คือสามกลุ่มที่คุณหมอแยกไว้ให้ดู
ใช่ และหากจะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นได้ ตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วประเทศจะต้องต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นรายสัปดาห์
อ่า ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวต้องฟังคำอธิบายหน่อยนะ
ค่ะ เราอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง
เราอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง
ตอนนี้นะ แต่ว่าถ้าจะให้เป็นโรคประจำถิ่นต้อง
ถือว่าถือว่ายังสูง
ศูนย์จุดหนึ่ง
ทีนี้นี่ก็มาถึงมาตรการนี่แหละครับ การปรับพื้นที่สี
ค่ะ อืม
นะ ก็คือจากนี้ไปจะไม่มีพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สีอะไร
ค่ะ
แดงเข้ม
แดงเข้ม
ไม่มีพื้นที่สีแดงคือควบคุมสูงสุด
ควบคุมสูงสุด
ไม่มีพื้นที่สีส้มคือ
ควบคุมเฉยๆ
ควบคุมเฉยๆ
ค่ะ
พร้อมกับปรับพื้นที่เฝ้าระวังสูง
ค่ะ
คือพื้นที่สีเหลืองจาก สี่สิบเจ็ด จังหวัดเป็น
หกห้า
หกสิบห้า จังหวัด
ค่ะ
ปรับพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวสีฟ้าจาก สิบ จังหวัดเป็น
สิบสอง
สิบสอง
ก็เอาระยองกับสงขลามาบวกเป็นสีฟ้านะคะ
เอ่อ นี่นะ
อ่ะ ส่วนเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน ก่อนเข้ารายการพี่สำราญถามใช่ไหม <laughs> หาคำตอบมาให้แล้วนะ ก็จะปรับเวลาค่ะ ปกติห้าทุ่มร้านต้องรีบเช็คบิลใช่ไหมคะ
อืม
ตอนนี้ขยับมาเป็นเที่ยงคืนค่ะ แต่อันเนี้ยยังไม่ปฏิบัติทั่วถึงกันก็คือร้านอาหารที่ยังขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย กฎยังเป็นร้านที่มีเครื่องหมายชาพลัสอยู่นะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ ยังเป็นชาพลัสอยู่นะคะ
เอานะ ก็ไปถึงเที่ยงคืนแล้ว
อ่ะ ค่ะ ส่วนผับบาร์คาราโอเกะก็ยังเปิดไม่ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆรัฐบาลก็แจ้งให้ทราบแล้วว่าควรจะปรับเปลี่ยนรูปแบบร้านค้ามาเป็นร้านอาหาร ก็ยังสามารถเปิดให้บริการได้ แต่ว่าถ้ายังใช้ใบอนุญาตเป็นผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยยังไม่สามารถเปิดได้นะคะ
ที่ประชุมยังเห็นชอบปรับแนวทางการจัดการในส่วนของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจากเดิมให้กักตัวอยู่ที่บ้านเจ็ดวัน
ค่ะ ค่ะ
และสามารถเดินทางออกนอกบ้านโดยสังเกตอาการอีกสามวันปรับเป็นกักห้า
อืม ค่ะ
สังเกตห้า
ก็ห้าบวกห้า
เป็นสิบ
ค่ะ อ่ะ ส่วนเปิดภาคเรียน ก็นี่เมษา เดือนหน้าก็พฤษภาต้องเปิดเทอมแล้วนะคะ คุณหมอทวีสินก็บอกว่านายกรัฐมนตรีเน้นย้ำค่ะ อยากให้มีการเปิดเรียนออนไซต์แบบปลอดภัย คงไม่ใช่มีแค่นายกนะ พ่อแม่หลายท่าน <laughs> ก็อยากให้ลูก
อ่า
ไปโรงเรียนแล้วนะคะ เอาก็ขอให้สร้างความรอบรู้ให้กับผู้ปกครองนักเรียนและบุคลากรค่ะ เมื่อเพิ่มมาตรการในการเข้ารับวัคซีน ก็ตั้งแต่ผู้ปกครองล่ะนะคะ นักเรียนแล้วก็บุคลากรของโรงเรียนด้วย ตอนนี้เราสามารถฉีดวัคซีนให้กับเด็กนะคะ อายุเนี่ยก็มีการขยับมาแล้ว อย่าง สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี อันนี้ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงวัยมัธยมนะคะ เป้าหมายเนี่ย สี่ล้านเจ็ดแสนคน มีคนที่ฉีดเข็มหนึ่งไปแล้ว สี่ล้านสามแสนคนนะคะ เข็มที่สอง สามล้านเก้าแสนคน เข็มที่สาม เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนค่ะ ในขณะที่เด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ยก็มีเป้าหมายการฉีดวัคซีนอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนคน ห้าถึงสิบเอ็ด ปี อย่างที่บอกว่ามี ห้า ล้านกว่าคนแล้วเนี่ย ฉีดเข็มหนึ่งตอนนี้ตัวเลขนะคะ สองล้านห้าแสนคน เข็มสอง สองแสนหกหมื่นคน และยังมีคนที่ไม่ได้รับวัคซีนเข็มที่สามเลยก็ยังมีนะคะ เดี๋ยวต้องมีการเร่งรัดให้ฉีดเข็มกระตุ้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม้จะอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนี่ก็เข้าสู่วัยประถมแล้วนะ ก็ต้องไปโรงเรียนแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับ
คุณหมอพูดถึงตัวเลขนักท่องเที่ยวที่มาไทย นับปีนี้นะคะ หนึ่ง มกราคมถึงปัจจุบัน
ครับ
หกแสนสี่หมื่น คน
น้อย
น้อย แล้วไอ้ที่น้อยกว่าก็คือว่า ตรวจดูเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนจะเดินทางเข้าไทยเนี่ย มีโอกาสติดเชื้อน้อยเหมือนกัน ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็น้อยนะคะ
ดังนั้นก็ต้องเลยปรับรูปแบบ
ใช่
โดยไม่ต้องมีการ Test and Go
อ่ะ
แต่จะปรับวิธีการเข้าประเทศเป็นสองรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งนะสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนตามเกณฑ์นะ
ค่ะ ค่ะ
จะต้องลงทะเบียนผ่านระบบ Thailand Pass
ค่ะ
เพื่อแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีน
ค่ะ
ต้องมีวงเงินประกันจำนวน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์
อืม
เมื่อเดินทางมาถึงไทยไม่ต้องตรวจหาเชื้อ
ค่ะ
เพียงแต่แนะนำให้ตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองระหว่างพำนัก
ค่ะ
ถ้าติดเชื้อก็ก็ไปรักษาตัว
ใช่เพราะว่าบังคับให้ทำประกันตั้งแต่ก่อนเข้าประเทศแล้ว
ตามที่มีประกัน ใช่สอง
ถ้าไม่ได้ฉีด
ถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนมา
ค่ะ
หรือไม่ได้รับวัคซีนตามเกณฑ์
ค่ะ
สามารถยื่นหลักฐานตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ได้ไม่ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ค่ะ
ก่อนเดินทางเข้ามาถึงประเทศไทย
ค่ะ
และก็ลงทะเบียนผ่านระบบ Thailand Pass
ค่ะ
ก็สามารถเดินทางเข้ามา เมืองไทยได้
ค่ะ
วงเงินประกัน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เช่นเดียวกับกรณีแรก
ใช่ ค่ะ ก็เป็นประกันสุขภาพนะคะ แต่ว่าถ้ากรณีที่ไม่ได้ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ มาก่อน ก็ยังมีวิธีการนะคะ ก็คือให้กักตัวใน เอ คิว นะคะ ก็จะตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ คือให้กักตัวก่อน แล้ววันที่สี่ที่ห้า
อ่า
ค่อยมาตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ หรือว่าจะตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองระหว่างที่พำนักก็ได้นะคะ
นิดหนึ่งก็มีรายละเอียดอีกอีก เยอะแยะนะแต่ว่าเราเก็บไว้ตอนสัมภาษณ์บ้างก็ได้นะครับ
ค่ะ อ่าได้ค่ะ
ย้ำอีกทีพื้นที่นำพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดหกสิบห้าจังหวัดนะปรับใหม่
ค่ะ
อันนี้จะมีผลหนึ่งพฤษภาคมนะคุณแอน
ค่ะ
ส่วนพื้นที่นำร่องท่องเที่ยว
อืม
สิบสองจังหวัดจากสิบเป็นสิบสองใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ย้ำอีกทีก็มีกรุงเทพมหานครกระบี่กาญจนบุรี ชลบุรีเชียงใหม่ นนทบุรีปทุมพังงาเพชรบุรี ภูเก็ต
ค่ะ
ระยอง สงขลา ส่วนจังหวัดอื่นก็ดำเนินการเป็นบางพื้นที่
ใช่
นี่นะก็เป็นการจะปรับสีพื้นที่เป็น สองสีเท่านั้น
สองสีนะคะ
เริ่มตั้งแต่หนึ่งมกพฤษภาคม
หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะอ่ะ
แล้วคุณหมอยงว่ายังไง
วันนี้คุณหมอยงผู้วรวรรณนะคะ อาจารย์ก็ให้ความรู้นะคะ ก็พูดถึงผลงานวิจัยเรื่องวัคซีนค่ะ นี่พูดถึงวัคซีนเหมือนคุณหมอเป็นไอคอนของวัคซีนเลยนะคะ
อ่า
คุณหมอพูดถึงงานวิจัยวัคซีนค่ะ ที่ได้รับการตีพิมพ์แล้วนะคะพี่สำราญ เพราะฉะนั้นข้อมูลเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ คุณหมอยงเนี่ยบอกว่าโควิด สิบเก้า วัคซีน ผลงานวิจัยส่งในวารสารตั้งแต่ปลายสิงหาคมปีที่แล้ว ได้รับการตีพิมพ์แล้วนะคะ หมอยงบอกว่าการทำงานวิจัยประสบความสำเร็จกว่าจะเผยแพร่ได้ออกมาในวารสารที่มีชื่อเสียง และยอมรับของทั่วโลก จำเป็นต้องใช้เวลาทั้งที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อออนไลน์กันเป็นอย่างมากสำหรับประเทศไทย หมอบอกผลงานชิ้นนี้ทำเสร็จตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วค่ะ แล้วก็มีการนำไปใช้กระตุ้น ฉีดกระตุ้นกันมากตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วนะเป็นต้นไป ผลงานก็เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าการฉีดวัคซีนเชื้อตาย สอง เข็ม กระตุ้นด้วยวัคซีนไวรัสเวกเตอร์ เป็นเข็มที่สาม กระตุ้นภูมิต้านทานได้ดี พูดง่ายๆตัวอย่างก็ซีโนแวคซีโนแวคบวกด้วยแอสตราเนี่ยนะคะเนี่ยแหละไอ้สูตรสูตร
ครับ ครับอืม
booster ของเราเนี่ย คุณหมอบอกว่าเราลองฉีดกันมาตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วนะคะ และได้ผลดีมาก วารสารก็มีการรับตีพิมพ์แล้ว คุณหมอบอกว่าการจะเข้าไปอ่านก็คงทำได้หลังจากนี้ภายใน ห้าสิบ วันนะคะ หลังจากนั้นก็จะผ่าน proxy ของสถาบันอุดมศึกษาหรือว่าช่องทางที่เสียเงินไว้แล้วของสำนักพิมพ์ค่ะ คุณหมอบอกต้องขอขอบคุณทางสำนักพิมพ์ที่อนุญาตให้ใช้ได้ เพราะการลงพิมพ์ในวารสารนี้ไม่ได้เสียค่าเพจชาร์จนะคะ ซึ่งทางศูนย์พยายามเลือกวารสารที่มีคุณค่าและมีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดก่อน เพราะทุนวิจัยของเราไม่ได้มากมาย ผลงานที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้รับการเผยแพร่มาแล้วรวม สิบ ผลงานนะคะ ในวารสารระดับนานาชาติที่เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกค่ะ
ครับ เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ก็หนึ่งพฤษภาคมนะคุณแอน
ใช่ค่ะ
เราก็เริ่มอะไรกันที่ดีๆใช่ใช่
มาตรการปรับสีนะคะ ค่ะ แล้วก็ Thailand Pass นะ